สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องเดิมๆนะคะ ที่มีคำถามจากสาวสายฝอมากมาย มียูทูบเบอร์ที่มีประสบการณ์มาพูดเตือนกัน เยอะแยะมากๆเหมือนกันนะคะ ก็ยังคงมีคำถามนี้เนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะว่าบุคคลที่ถาม เป็นสายฝอหน้าใหม่ บุคคลที่ถามเป็นสายฝอที่ไม่ได้ไปดูไปฟังในสิ่งที่หลายต่อหลายคนเขาพูดเขาเตือนเอาไว้นะคะ ก็ไปดูในช่องนี้ทีนึง แล้วก็ถามคำถามเข้าไป ก็ไม่ว่ากันเนอะ ก็คนที่แนะนำก็พูดกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างป้าอ้วนเองเหมือนกัน ก็พูดไป พูดแล้วพูดอีก พูดแล้วพูดอีกนะคะ ใครที่ได้รู้ได้ฟังหลายๆครั้งก็คง มีความคิดบ้างว่าทำไม ผู้หญิงไทยก็ยังคงเป็นเหยื่อ เพราะว่า คำเตือนและคำบอกกล่าว ไปไม่ถึงหูของ คนที่ตกเป็นเหยื่อไง เราก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะ เพราะว่า คนที่พูดที่เตือนก็ได้แต่ทำในสิ่งที่ทำได้ ส่วนคนที่จะได้มารับฟังไหมนั้นก็ แล้วแต่โชคชะตาพามา <laughs> คำถามนั้นก็คือว่า ผู้ชาย เขารักหนู เขาบอกว่าเขาชอบหนูนั่นนี่นู่นนั่น เยอะแยะมากมาย แล้วสุดท้ายก็ลงเอยด้วย ให้หนู ควักเงิน แบบนี้เขารักหนูจริงไหมคะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ จุดคือเรื่องเงินนี่แหละ จุดสำคัญเลยเนี่ย คุณติดต่อกับผู้ชายนะ ถ้า ผู้ชาย เอื้อนเอ่ย คุณจะต้องควักเงิน ไปทำอะไรก็แล้วแต่นะ ส่งของมาให้ต้องไปจ่ายภาษี มีอันนั้นค่านู้นค่านี้ คุณต้องออกให้ผมก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขามาจีบคุณ แล้วคุณก็ต้องควักเงินให้เขาก่อน ปฏิเสธไปเลยค่ะ ปฏิเสธไปเลย คุณไม่ต้องถามใครหรอกว่า เขาจะรักหนูจริงไหม เป็นสแกมเมอร์ไหม ถ้ามีเรื่องเงินเข้ามาโดยที่ เราเป็นฝ่ายต้องจ่ายเนี่ยนะ เลิกไปเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะคุณอยากมีสามีต่างชาติ เพื่อให้สามีต่างชาติเป็นคนดูแลคุณใช่ไหมล่ะ ในเมื่อคุณอยากมีสามีต่างชาติเพื่อให้เขาดูแลคุณ เขาก็ต้องดูแลคุณตั้งแต่เริ่มรู้จักคุณ ไม่ใช่ว่าเขาให้คุณควักเงินจากกระเป๋าคุณ เพราะคุณก็ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มี คุณไม่ต้องไปถามใครหรอกว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ไหม เขารักคุณจริงจังไหมนะคะ ยกเว้น ถ้าคุณคิดว่า คุณอยากช่วยเหลือเขาแล้วคุณมีเงินมาก แล้วคุณก็ จ่ายได้โดยที่ตัวคุณไม่เดือดร้อนแล้วในวันข้างหน้า เขาเป็นสแกมเมอร์เขาก็หายไป แล้วคุณก็เฉยๆไม่เป็นไรหรอกถือซะว่าทำบุญ อันนั้นก็แล้วไปไง แต่ถ้าคุณไม่ใช่ คุณไม่มี แล้วเขามาให้คุณควักเงินนะ ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเขาไป ก็คุณไม่มีแล้วคุณจะเอาที่ไหนไป คุณก็ต้องไปกู้คนอื่นหรือเปล่า ก็เป็นภาระตัวเองอีก ใช่ไหม รักตัวเองให้มากนะจ๊ะ อย่าคิดแค่ว่าเขาเป็นต่างชาติ แล้วฉันอยากได้เขา เขาให้ทำอะไร ฉันก็ทำเพราะฉันอยากให้เขา รักฉัน ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีสติในการติดต่อกับต่างชาตินะคุณ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> หวังดีจึงบอกต่อ <laughs>